เจ้าหน้าที่เร่งติดตามตัวผู้ก่อเหตุรวมทั้งประเมินความเสียหายภายในปั๊มน้ำมันปตท.บานาอำเภอเมืองปัตตานีที่ถูกผู้ก่อเหตุลอบวางระเบิดจนทำให้ตู้จ่ายน้ำมันและสถานีบริการน้ำมันเสียหายโดยจะต้องทำให้แล้วเสร็จภายใน2สัปดาห์เพื่อให้ผู้ประกอบการสามารถกลับมาเปิดให้บริการอีกครั้งโดยเร็วที่สุดพลเรือตรีสมเกียรติผลประยูรเลขาธิการสอบต.กล่าวขณะลงพื้นที่สำรวจความเสียหายเพื่อสื่อสารไปยังผู้ก่อเหตุรุนแรงในพื้นที่ว่าพยายามแก้ไขปัญหาขจัดเงื่อนไขความไม่เป็นธรรมไม่เท่าเทียมที่เกิดขึ้นโดยมีภาคประชาสังคมกว่า300องค์กรมาร่วมแก้ปัญหา
ผมอยากให้ทุกภาคส่วน หรือส่วนที่มีความเห็นต่าง ได้ใช้แนวทาง ยินดี พร้อมช่วยกัน นะครับในวิธีการใช้ความรุนแรง ไม่เพียงกระทบผู้ประกอบการในนี้โดยตรง กระทบภาพลักษณ์ก็กระทบ แต่สิ่งสำคัญคือลูกหลานเรา คนที่ทำงานในนี้อย่างน้อยอีกเดือนหนึ่ง กว่าจะกลับมาทำงานได้ เพราะฉะนั้นคนที่กระทบคือลูกหลานเราด้วยเพราะนั้นก็คิดว่าหนทางที่กำลังทำอยู่ในมาช่วยกันกระจัดสิ่งที่เป็นเงื่อนไขทั้งปวงและเดินหน้าด้วยกันนั่นคือสิ่งที่เรา เรียกร้องและรอคอย
ซึ่งเมื่อคืนนี้ยังมีการก่อเหตุลอบวางระเบิดบริเวณทางเข้าโรงเรียนบ้านคาโตหมู่ 5 ตำบลปะนาเระจังหวัดปัตตานีเป็นช่วงที่10ตำรวจเอกอนุชายามาสาตำรวจสภ.ปะนาเระกำลังขับขี่รถจักรยานยนต์กลับบ้านหลังออกเวรพอถึงจุดที่เกิดเหตุค่ะผู้ก่อเหตุจุดชนวนระเบิดทำให้10ตำรวจเอกอนุชาถูกสะเก็ดระเบิดเข้าที่ขาบาดเจ็บไปเล็กน้อย เช่นเดียวกับที่จังหวัดนราธิวาสเกิดเหตุระเบิดขึ้นที่ฐานปฏิบัติการชุดคุ้มครองตำบลรือเสาะออกอำเภอรือเสาะตำรวจสถานีภูธรรือเสาะได้รับแจ้งว่ามีเสียงดังคล้ายระเบิดขึ้น2ครั้งในช่วง 18 นาฬิกาห่างกันประมาณครึ่งชั่วโมงค่ะจึงเกิดระเบิดขึ้นอีกเบื้องต้นไม่มีรายงานผู้บาดเจ็บและในวันนี้เจ้าหน้าที่จะเข้าไปตรวจสอบจุดเกิดเหตุอีกครั้งซึ่งก็ต้องอาศัยความระมัดระวังเพราะว่าอาจจะเป็นแผนวางระเบิดซ้ำขณะที่เจ้าหน้าที่เข้าไปตรวจสอบพื้นที่ค่ะ